อันนี้คือ ผมพูดถึงทั้ง112พูดถึงทั้งขายชาติพูดถึงทั้งชั้น14การที่สังคมเนี่ย มีคลิปนั่งลงครับกับนั่งลงลูกเนี่ย แล้วประชาชนต้องมาถามว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ย การที่ประชาชนตั้งคำถามว่าคลิปนั่งลงลูกมีจริงหรือไม่แสดงว่าความน่าเชื่อถือต่อกระบวนการยุติธรรมเป็นศูนย์หรือติดลบ ถ้าเรามั่นใจเนี่ยปั๊บโอ้ย อีนั่งลงลูกเนี่ยเท็จแน่ๆ ผมไม่ต้องโทรถามหรืออาจารย์คมสันไม่ต้องโทรมาบอกหรอก คือแม้แต่ว่ามีคำถามหรือคิ้วขมวดเนี่ยแปลว่านั่นคือคะแนนความไว้ใจกระบวนการยุติธรรมเป็นศูนย์หรือติดลบ แปลว่าประเทศหรือรัฐล้มเหลวถูกไหมถูกไหมครับ อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะผมพูดถึงศาลไคฟงนะ ศาลไคฟง ราชวงศ์ซ่ง ในพระปรมาภิไธยของเหรินจงหวังตี้ ท่านเปาบุญจินแห่งเมืองไคเฟิง ขอให้จันเจ้ากงซุนชื่อ หวังเฉาหมาฮั่นและจางหลงเป็นพยานด้วย